สวัสด well. ีค่ะเดี๋ยวนี้นะคะใครๆก็ใส่คอนแทคเลนส์ใช่ไหมคะแต่ว่าคนที่ไม่เคยใส่เนี่ยเดี๋ยวนี้ต้งจะมาบอกนะคะว่าการจะใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยเราต้องมีอะไรบ้างนะคะเวลาใส่เขาใส่กันนีงค่ะและแน่นอนค่ะว่าก่อนที่เราจะใส่คอนแทคเลนส์นะคะเราก็ต้องมีคอนแทคเลนส์ก่อนนี่ วันนี้นะคะต้าเลือกใช้คอนแทคเลนส์จากคิตตี้คาเวีนั่นเองค่ะสำหรับวิธีการเลือกคอนแทคเลนส์นะคะก็แนะนําว่าให้เลือกในแบบที่เราชอบเป็นอันดับแรกนะคะดูสีดูขนาดไซส์นะคะเพราะว่ามีตั้งแต่อันเล็กพอดีตายันถึงอัน,นที่แบบบิ๊กบุ้มใหญ่มากนะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะการเลือกคอนแทคเลนที่ดีเนี่ยควรจะเลือกคอนแทคเลนนะคะที่มีทั้งอยอยมีทั้งการรับรองที่ดีนะคะว่ามันจะปลอดภัยต่อด,ดวงตาไม่อย่างนั้นนะคะตาเราเอาจจะบอดได้ค่ะดวงตาเรามีคู่เดียวนะคะดังนั้นก็ควรจะเลือกคอนแทคเลนที่ดีๆวัดสดุดีนะคะแล้วก็ปลอดภัยหายห่วงไร้กัวงวลกับดวงตาค่ะต่อมานะคะเมื่อมีคอนแทคเลนแล้วนะคะก็ต้องมีอุปกรณ์ตาามาค่ะ อย่างแรกนะคะก็ต้องมีนี่เลยน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ค่ะน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์นะคะก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะคะหรือว่าจะซื้อที่ร้านขายคอนแทคเลนส์เขาก็มีขายนะคะการเลือกน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์เนี่ยก็ดูเอาที่แบบว่าเพิ่มความชุ่มชื้นให้เลนส์นะคะแล้วก็ช่วยกำจัดคราบสิส่งสกปรปกนะคะให้เลนส์ของเราเนี่ยสะอาดพร้อมที่จะใส่ส่วนตัวต้าจะใช้อันนี้เลยออฟตี้ฟรีเพียวมอ์นั่นเอง อีกหนึ่งอย่างนะคะที่ต้องมีนะคะนั่นคือตลับใส่คอนแทคเลนส์นั่นเองค่ะเดี๋ยวนี้นะคะตลับใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยครัก็มีขายทั่วไปเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบลายกระตุ้นกระตุ้นอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้นะคะในกล่องของ Kitty Cow ้คาเวอรเนี่ยเขาก็มีตลับคอนแทคเลนส์แถมเข้ามาข้างในนะคะก็เรียกว่าซื้อมาแล้วก็สามารถใส่สามารถแช่น้ายาได้เลยตลับคอนแทคเลนส์นะคะเนื่องจากว่าเราต้องใช้ทุกวันแล้วก็ต้องเก็บเลนส์เนี่ยดังนั้น ควรจะเปลี่ยนทุกๆเดือนค่ะแล้วก็ควรจะทําความสะอาดทุกครั้งนะคะที่เราหยิบเลนส์ออกมาใช้ล้างให้สะอาดนะคะเพื่อที่แบคทีรียจะไม่ไปสะสมอยู่ในตลับและทาให้ตาเราอักเสบค่ะถัดมานะคะเป็นออปชั่นเสริมค่ะสาหรับคนที่มีตาที่แห้งแต่ว่าจําเป็นจะต้องใส่คอนแทคเลนส์นะคะก็จะต้องมีสิ่งนี้ค่ะนั่นคือน้ําตาเทียมสามารถบอกภสัชากรไ,ได้ค่ะว่าต้องการซื้อน้ําตาเทียมนะคะเพื่อเอามาหยอดสาหรับคนที่ใส่คอนแทคเลนส์นะคะแต่ว่าต้าจะใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ะะก็จะมีทั้งแบบสําหรับคนที่ไม่ใส่คอนแทคเลนส์นะคะแล้วก็อันนี้เป็นสําหรับคนใส่คอนแทคเลนส์นะคะรู้สึกว่าชุ่มชื่นดีนะคะก็เลยเลือกใช้ยี่ห้อนี้ค่ะอีกหนึ่งออปชันเสริมนะคะที่สําคัญแล้วก็หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะคะนั่นคือน้ํายาละลายคราบโปรตีนนั่นเองค่ะในกรณีที่เราใส่คอนแทคเลนส์นานๆแล้วนะคะก็จะมีคราบโปรตีนจากดวงตาเราเนี่ยไปเกาะอ,อยู่ที่ขอบคอนแทคเลนส์นั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะช่วยเขาด้วยการหยดน้ํายานนี้นะคะละลายคราบโปรตีนบ้างจะทําให้คอนแทคเลนส์ของเรา เหมือนใหม่เลยค่ะรู้กันไปแล้วนะคะว่าเราจะใส่คอนแทคเลนส์ทั้งที่เนี่ยเราจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูวิธีการใส่ของต้าดีกว่าว่าต้าใส่คอนแทคเลนส์แบบไหนค่ะอย่างแรกนะคะเราก็ต้องล้างมือให้สะอาดค่ะเพราะว่าเราจะหยิบเลนส์แต่ละทีเนี่ยนะคะเราก็ต้องให้นิ้วเราสะอาดที่สุดค่ะหลังจากที่เราล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็หยิบเลนส์ขึ้นมาค่ะจากเคสของเรานะคะแล้วก็ตั้งทรงเลนส์ให้ดีค่ะคอนแทคเลนส์ที่ถูกต้องพรอมจะใส่เนี่ยนะคะควรจะเป็นรูปถ้วยนะคะ คือปลายเนี่ยง้มเข้านะคะไม่ใช่เป็นรูปจานที่ปลายขอบคอนแทคเลนส์เนี่ยบานออกนะคะพอได้ทรงคอนแทคเลนส์ที่ถูกต้องแล้วนะคะก็จับเข้าใส่ไปในดวงตาเลยค่ะหนึ่งนิ้วดึงหนังตาด้านบนไว้นะคะอีกหนึ่งนิ้วเนี่ยก็ดึงหนังตาด้านล่างและก็ใช้นิ้วที่ถือคอนแทคเลนส์นะคะใส่เข้าไปเลยค่ะจากนั้นก็กระพิบกระพิบตาเล็กน้อยนะคะเพื่อให้คอนแทคเลนส์เข้าที่ค่ะสำหรับคอนแทคเลนส์วันนี้นะคะที่ตาเลือกใส่นะคะนั่นก็คือคอนแทคเลนส์คิตตี้คาวาอีรุ่นมินิเชียบราส์นั่นเอง เข้าได้กับทุกลุกนะคะจะเห็นป้าใส่บ่อยมากๆนะคะช่วงนี้ป็นยังไงกันบ้างคะวิธีการใส่คอนแทคเลนส์ในแบบบาร์ก้านะคะง่ายๆแค่นี้เองนะคะแค่แบบจับใส่จับใส่นะคะแต่ที่สําคัญมากๆนั่นคือการรักษาความสะอาดให้ดีค่ะเล็บนะคะต่างๆเนี่ยก็ทําความสะอาดให้ดีก่อนที่เราจะใส่แล้วก็เช็ดเลนส์นะคะให้สะอาดนะคะทุกครั้งที่ใช้แล้วก็คอนแทคเลนส์ที่เราเลือกใช้เนี่ยควรจะเป็นคอนแทคเลนส์ที่ดีค่ะเพราะดวงตาของทุกคนนะคะมีคู่เดียวนะคะคู่เดียวค่ะ รักษาไว้ให้ดีนะคะถ้ามันเคยเกิดการอักเสบแล้วเนี่ยมันจะอักเสบต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะอันนี้เรื่องจริงก็หวังว่านะคะวิธีการใส่คอนแทคเลนส์ในแบบของต้าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ